COME สวัสดีครับวันนี้จิวจิวสไตล์วันว่างๆนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูปูดำกอนดูนะครับผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผม มีคนถามผมมาเยอะมากนะครับผมว่าอัตราการรอดของการเลี้ยงปูดำนะครับผมมันเป็นแบบไหนติดเยอะไหมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับผมัวโต้ด้วยนะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันแล้วครับวดีติดเรียนอยู่ด้วยครับผมเดี๋ยวผมพาดูก่อนนะครับอัตราการรอดนะครับผมของผมนะครับ ผมบอกว่า <c oughs> เหมือนกับผมเลี้ยงหนึ่งอยตัวนะครับผมอัตราการรอยของผมเต็มร้อยนะครับผมส่วนมากที่ตายจะไม่มีเลยนะครับผมลูกปูที่ผมออกมาเลี้ยงส่วนมากจะไม่มีตายนะครับผมตายยากนะครับปูเป็นเป็นปูที่ปูด,ดํานี่เป็นปูที่ตายยากนะครับผมที่ผมออกมาเลี้ยงไม่เคยตายเลยครับผมตั้งแต่นู่นมามันอยู่ที่น้ําอยู่ที่อะไรด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมาดูบน อัตราการรอดนะครับผมที่ผมศึกษามานะครับผมอัตราการรอดของการเลี้ยงปูดำบนดูติดเยอะไหมอะไรเยอะไหมนะครับผมปูดำคอลดูนะครับผมเป็นปูที่เลี้ยงง่ายนะครับผมอัตราการรอดก็เยอะอาจจะตายหรือว่าเรื่องนี้ไม่มีนะครับผมมันอยู่ที่เราดูเลรักษาด้วยนะครับผม ผมผมดูแลตั้ถึงด้วยนะครับผมแต่ว่านี่น้ําผมจะเปลี่ยนน้าอยู่นะครับผมตอนนี้ผมไม่ได้เปิดออกซิเจนไม่ได้เปิดระบบน้ําวนนะครับผมตามเขามาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมทาคลิปให้นะครับขอทู้ด้วยที่ไม่ได้ค่อยได้ทํานะครับผมอัตราการรอดของการเลี้ยงปูดำกนดูนะครับใครอ,อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้ชิวๆสไตล์วันว่างๆวันนี้ผมบมาดูการเลี้ยงบูดำคนดูนะครับผมที่ผมเลี้ยงอยู่วันนี้ผมจะโมมาบอกปัญหาที่ผมเจอบ่อยในการเลี้ยงบูดำคนดูนะครับปัญหาที่ผมเจอบ่อยนะครับผมอุปสรรคในการเลี้ยงบูดำคนดูมันก็ต้องมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมนูะครับปัญหาของการเลี้ยงบูดำคนดูนะครับที่ผมเจอบ่อยคือ การโรคคราบช้านะครับผมไม่ใช่ว่าช้าไยงไนะครับผมดย๋ยวมันโรคช้ามันอยู่ที so pues ่สิ่งเวดล้อมสภาพเวดล้อมด้วยนะครับผมมันอยู่ที่น้ําอยู่ที่วิตามินอะไรต่างๆที่ทําให้มันโรคคราบช้านะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับโรคกัน้ํานะครับผมบางทีอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิเย็นน้ําเย็นน้ําร้อนนะครับผมมันก็ทําให้ปูมาโรคคราบเล้วนะครับผม ต่เราต้องใช้ทักษะการใช้น้ำํำวนนะครับผมได้เราใช้น้ําวุนปูจะโรกคราบเร็วกว่านะครับผมเพราะว่าลการโรกคราบแต่ละครั้งนะครับผมมันมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของตัวมันด้วยครับไม่ใช่ว่ามันจะโรกได้ตลอดนะครับผมน้ําไม่ดีมันก็ไม่โรคน้ำเยินมันไม่โรกน้ําร้อนมันก็ไม่โรคนะครับผมเราต้อง ศึกษาความรู้ด้วยนะครับผมของอย่างนี้เดี๋ยวผมพามาดูบทน,นะครับผมความเพืบหน้าที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับนี่ครับนี่ตัวนี้พร้อมขายได้แล้วนะครับผมเห็นไหมครับลุงนี่ก็่ืดมอได้ว ผมนี่ผมน,ะน,นีอยู่นะตอนนี้นี่ครับอยู่ก็ผมอยู่แต่ร์ปูดำเป็นปูที่เลี้ยงง่ายนะครับผมไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับผมเราเคทําให้น้ำสะอาดแค่นั้นก็โอนะครับผมไม่มีวิตามินในน้ำให้น้ำสมดุลน,นะครับผมถ้าน้ำเราสมดุลแล้วปูจะลอดคาบเร็วมากครับผม แล้วก,ก็รำกันนะครับผมที่จะทำให้ปูดำโลกคาบเร็วคือหนึ่งต้องให้มันกินอิ่มในแต่ละวันนะครับผมต้องอิ่มแล้วก็สองเราต้องให้มันน้ำมีในน้ำมีอุณหภูมิอย่างเช่นใช้น้ำวนนะครับผมเราถ้าเราทำให้น้ำวนอุณหภูมิมันจะได้สมดุลน,นะครับแล้วก็ให้กินเหยื่อแบบเต็มที่นะครับผมให้อิ่มนั่นนะครับผมรับประกันเองว่ามันจะโอกคาบเร็วครับผม เนี่บ,บตัวนี้โตกับผมโตกว่าเพื่อนแล้วตัวนี้ครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมพาดูทีละตัวเลยนะครับผมผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดมันก็เยอะนะครับนี่ครับช่องว่างตรงนี้ผมขายทะเละครับผมปูดำ ตอนนี้เหลือประมาณหกเจตัวได้เลยนะครับผมผมขายไปเยอะแล้วตอนนี้กําลังสั่งลูกปูมาใหม่ครับผมเดี๋ยวถ้าผมจะซื้อซื้อมาเมื่อไรพรผมจะปล่อยเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับผมเดี๋ยวผม จะทําคลิปบอกนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะครับผมพคดีติดตุระอยู่ครับผมติดตุระขอโทษด้วยครับผมเดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมก็จะมาทําคลิปทุกวันแล้วนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้บางบางครั้งไม่ได้ตอบอะไรในความคิดหินเดี๋ยวผมจะไล่ตอบนะครับผมขอโทษด้วยครับ ปาักที่เจอบ่อยเลยคือปูโรคกราบยากครับผมผมเจอบ่อยเลยนะครับผมเพราะว่าช okay? ่วงวนตกอากาศร้อนนี่ผมเจอบ่อยมากครับผมอูมันไม่โรคกราบอากาศร้อนอากาศเยินเนี่ยครับผมมันอุปสรรคเลยนอกจากเราใช้น้ําวนให้ให้น้ำมันเดินนะครับผมให้น้ำมันวิ่งเดินนะครับผมแต่ตอนนี้ผมหยุดอยู่นะครับผมน้ำวนผมก็ไม่ยอมทำน้ำวนใหม่นะครับผมเมื่อกี้ผมตอดแล้วครับ่นบ ประศักดำกันเลยนะครับผมคือ,อกูรโลกลาบช้านะครับตปอาหารผมให้กินอิ่มทุกวันนะครับผมเดบบผมปืนน้ำบุนอะไรมันก็ปกตินะครับผมนี่ครับทุกคนคราบมันไหมมันกินเหลืออย่างนี้เลยครับผม,มต้องเอาออกเลยนะครับผมคราบมันนี่เป็นกระดูกของมันมนะครับีเปลือกของมันขาว,ขาว นี่ครับผมจำบอผมหมมันมีแบบธรรมชาติที่สุดนะครับผมเห็นไหมครับมีดินดูอย่างนี้อาจจะสุกปบรุกนะครับผมแต่วิตามินดีมันอยู่ในน้ำมันเยอะครับนี่ครับใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมมีเรื่องอะไรถามคอมเมนต์กัามาได้นะครับผมผมขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้ตายเองด้วยนะครับ ผมวกด้วยนะครับชิวๆหรือตายว่างๆกว่า,วา,วาก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาได้ให้ผมทำคลิปอะไรขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วสำหรับวันนี้ผมแค่นี้ก่อนนะครับผมกว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ